หงส์หิวชวนอิ่มวันนี้พามากินยำหอยนางรมค่ะ แถวอ่างศิลาค่ะ มีโอกาสได้แวะไปที่อ่างศิลาค่ะ ก็เลยแวะทานหอยนางรมกันค่ะ วิธีการทำของเขาก็คือเขาจะแกะหอยนางรมสดๆนะคะ ให้เราเลยแล้วก็เอามาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดกับพริกเผาค่ะ พอคลุกเข้าที่นะคะ เขาก็จะเอากระถินนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใส่ไปในถ้วยเลยค่ะ ตามวิดีโอเลยนะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมค่ะ ออกเปรี้ยวออกหวานออกเผ็ดนะคะ ที่เห็นในวิดีโอราคาแค่ร้อยเดียวเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นคุณป้าก็จะเอาหอมเจียวนะคะ ที่เจียวไว้ค่ะ มาใส่ให้ค่ะ เยอะมากค่ะ ไปแล้วไปชิมกันดีกว่า คุณพี่สาวก็อยู่ในรถด้วยนะคะ อ่ะ อาปากรอค่ะ ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย ยังอีกค่ะ ยังยังยังไม่รู้ตัวนะคะ แอบแอบอมยิ้มและ อ๋อ แกล้งเรานี่เอง อ่ะ กินค่ะ อ่ะ โชว์กล้องไปหนึ่งยังไม่ได้กินอีก อ่ะ เราไม่ได้กิน <laughs> โอ้ย เราก็รอกินทำไมนะ ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย อ่ะ อาปากคอยค่ะ อ่ะ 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 ยังอีกค่ะ อ่ะ ขอกินหน่อย <laughs> กว่าจะได้กินนะคะ เออ มองหน้ากัน เออ รสชาติพอได้ หอยสดค่ะ คุณป้านั่งแกะเองกับมือนะคะ ใครที่อยากจะไปกินก็ลองแวะไปดูนะคะ อยู่แถวอ่างศิลาค่ะ แถวข้างทางค่ะ บ๊ายบายค่ะ